สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้าเชฟพลแล้วนะครับ วันนี้เป็นต้มไก่บ้านนะครับ ผมจะใส่เฉพาะเกลือ เหล้าจีน ข่ากับตะไคร้นะครับ ต้มแบบบ้านๆนะครับ แล้วก็นี่โอ้โห ผักครึ่งไร่นะฮะ แต่รสเด็ดของมันอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำจิ้มพริกเกลือนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ล้างท้องก่อน ไก่นะครับ โอ้โห ไก่บ้านตัวใหญ่นะ ต้มมาแล้ว สองชั่วโมงครึ่งโอ้โห ฉีกแบบง่ายๆเลยนะครับ อืม ราดน้ำจิ้มลงไป ช่ำๆเลยนะครับ น้ำจิ้มพริกเกลือ ฝีมือเมีย อือ อืม น้ำจิ้มนี่รสเด็ดจริง
Okay.
ออก เปรี้ยวๆหวานๆนะ อือหือ อร่อย อือหือ ไก่บ้านนี้หนังเหนียวมาก อือหือ อือหือ ฉีกอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โหร้อนเลย ร้อนก็ร้อน เสียบลงไป ไป ไป เฮ้ย มัน มันเปื่อยมากอะ
Okay.
เปื่อยแบบฉีกแบบง่ายๆเลยอะ อือหือ อือหือ ผัก ที่บ้านไม่มีมีด อือหือ อือหือ อันนี้อะไรอ่ะ พริก อือหือ พริกนี่ไม่ต้องจิ้มก็ได้มั้ง อืม พริกจินดา อืม ไม่เท่าไหร่ อือหือ ต้องเอาหนังมั่งนะ น่ะ ส่วนหนังนี่ผมก็ชอบมากเลยนะ อือหือ แตง บ้านไม่มีมีด อือหือ ผมชอบหนังนะ ผมชอบหนังนะ หนังตูด อือหือ ไก่ต้มบ้านๆได้อรรถรสนะฮะ คือเรา มาทำน้ำจิ้มเอานะครับ โอ้โหเหนียวหนึบ นี่ฉีกโชว์ยังได้เลย โอ้โห โอ้โห ออกมาอย่างนี้เลยนะ นี่ กินไม่หมดแล้ว นี่โอ้โห ต้มสองชั่วโมงนะ เปื่อยยุ่ย
Okay.
อืม ส่วนขา ส่วนน่อง อร่อยอ่ะ อร่อยทุกส่วนนะฮะ ไก่บ้านนี้ทำอะไรกินก็อร่อย อือหือ อิ่มอะ ผมกินไม่เยอะหรอก แต่อ้วน เพราะว่าอายุมากแล้วนะครับ กับข้าวนี้สำคัญนะ สำหรับคนที่มีอายุ มีอะไรก็กินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ กินพวกผักพวกอะไรเนี่ย มีประโยชน์ต่อร่างกายนะฮะ ทีมงานนี่เอามาโอ้โห ครึ่งไร่นะฮะ เบียร์เย็นๆนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ